โอ้ โอ้
<laughs> อิหยังคือ
โอ้ เอาผ้ามา
<laughs> จังนั้นก็ล่ม คือตื่นเต้นแท้ พาอยู่ห้าวอันนั้นเลือกเอาโลด น้องกำลังเห็นมันรูปบัวออกแม่มันก็ลุกขึ้น
ว่า
อ้าคือเมื่อยแท้
ปูตัวเมียไหม
คือว่าเขาไปทางในดี
เอาเฟืองมา
ๆตัวแม่
ตัวเมีย เอาเฟืองมาเฟืองมา โอ้ยหูไหมงามไร
<laughs> อ้าเอิ้นว่าใจ ไอ้กะเลียนหูสีหูสั้น <laughs> ใส่ละเฟือง
เฟืองกินได้ป่ะ โอ้ย โอ้ยหูงามไร
อ้าวพอใจขนาด <laughs> รู้บัวโหลด
เรียลูกเรียเรีย เรียลูกเร็ว โอ้ย งามอยู่เด้ ตกใจเลย
เอ้า พุ่นน่ะกล้องกับทรายมันทราย
แม่นตัวเมียอีหลีบ่ละเงื้อมั้ง เบิ่งคักๆก่อนลูกสวย ว้ายหีแดงแกบาย เอาอีกเอาอีก
<laughs> อ้ายคือเฮ็ดแต่อยากหัวแท้
ดีใจ
ยังคือปกไว้
มันถึงน้ำครับ โอ้ยให้พญามนไม่เห็นเด้
อีก่อนนี่อีซันนี่แสดงว่าอีนี่อี Saturday บ่
ไม่ยิ่งคือสีแสดวะ วันเสาร์ วันเสาร์สีม่วง วิโอลาไวโอเลต
ทั้งเมาทั้งดีใจ
โอ้ยกี่ไรเอ้ย สองปีที่ลอกค่อย โอ้ย มีแห้งเด้อ เลี้ยลูกเลี้ยเลี้ยเลี้ย
อีนวลมาเสิร์นสื่นส้มน้อง
นี่แหละความสุขของคนเลี้ยงงัว
อ้าวหู
โอ้ยหูงามเลย อยู่ขำอยู่คุณเนี่ยพอได้ลูกเออ โอ้ย
ดูบัวเลยเว้ยน้องแน่มา มันอันอันออกมาเด่น ย่างหางมันว่ามันก็ลุกขึ้นมันก็รู้บัวออกโลด
ไอ้พ่วมสิรับ <laughs> อาเลียเลียเลียลูกเลีย
บ่ถอดเล็บมันบ่
บอบอแกะบอแกะไอ้บอแกะจักเถื่อ
เป็นหยัง
บอแกะ เป็นธรรมชาติของมันบอแกะ ผู้เขาแกะนะเขาแกะไปจีกิน เขาว่าเล็บมันอ่อนมันงามมันมันหอมมันแสบ ไอ้บอจักเถื่อหยันเล็บเล็บ โอ้ยตาลอยๆตาลอยๆโอ้ยหำเอ้ย อืมเสีย
อ้าวสงสัยสิขามาบัดนี้ มากวน อิหยังก็หกแปดมือสับหำหนึ่ง
หกแปดหกแปด
เค เอฟ หกแปด อ้อดังฟรีโหลดดังเพิ่น มาออกมาจักหน่อยมูนี่
มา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 เบิ่งมาเบิ่ง ออกแล้วออกแล้ว ครับครับครับ
อ้อเรียนจนหน้าเรียนหน้าดำ อ่ะสัมผัสเนี่ยอ๋อ
โอ้ดีใจหลาย โอ้ใส่เสือแม่นดอก
<laughs> เรียนตรีตรีตรีโอ้ใจสิขาดเลยเรียนไร
มันเป็น
มันเป็นยัง
มันเป็น โอ้ย มันเป็นแบบความรู้สึกที่บอกว่าเถือกตัวนี้ เป็นโง่ตัวความหวัง โอ้เพื่อสิติดสองปีกว่า ห้ามมึง สามคุณนะลูกจะเจ็บจะป่วย สมกับกูเบิดนะมึงหลายหมื่นครับ
ประคบประงมเอาจนว่า
เออจังลูกจังลูกกินจังลูกกิน เฮ้ยมันเซ่ฮัน แม่งเดียวก่อน แล้วกูบังอีดีต้องแม่อีดีบ่เลยฮะต้องแม่ตัวนี้ โอ้ย
ใส่เบิ่งน้ำแน่
ตัวแม่ตัวแม่พุ่นหนีใจแดงใจวายผมมีคนทำนี่ ขออนุญาตหยาบเด้อมื้อนี้ โอ้ย บิ๊กเอ้ย ไอ้บ่ได้ไปเด้อ ผูกแขนเอาฝากเอ้ยไป ไอ้ได้ลูกแล้ว
แม่ฮินดู แม่ฮินดูลูกฮินดู ลูกบามันบอก
ลูกบามันพันร้อยแม่ลูกผสมฮินดูเป็นลูกบอยบน
แม่มันนี่ลูกบอยอุบล
แม่น โอ้อย่าฝ่าลูกปานาน โอ้ เสะ โอ้ยงามเลย
โอ้ยออกแล้วไอ้ <laughs> ออกมาทีละ เบิ่งในกล่องมันหันอยากออกดำซื่อแต่ว่าสีสีจริงๆมันสีน้ำตาลแดง
หนายาวขึ้นแม่ครับ เออ สูงใหญ่แน่นอนขายาวแห้ง
นวลออกมาแม่
โอ้ยหนาขึ้นแม่เถอะวะ
หนาเหี่ยวๆโอ้มันคือสั่นแท้
หนาวเลยเว้ย อาเลียลูกเลียโอ้ย บ่ได้รับไปนอนมื้อแรกกูสินอนเฝ้ามึงนี่ล่ะ อัดยาวเลยเว้ย
อืม อินวันสิไปลักกินน้องก่อนคน
<laughs> นอน อย่าเด้อ